ได้ของเรื่องของทุนการศึกษา support ค่าเรียนไม่แพงค่าครองชีพไม่แพงก็แนะนำทางของ On Campus เนี่ยมีทุนให้สูงสุดก็คืออยู่ที่ 5,000 ปอนด์เขาก็จะมีทุนให้นักเรียนไทยอะค่ะทุกปีนะคะ
ค่ะ
ทุกคนจะได้ทุน 5,000 เต็ม max เลยค่ะ และได้ทุกปีจนจบด้วยอันนี้สำหรับปตรี
อ๋อ โอ
รวมแล้วทุนก็คือ
อ๋อ
20,000 ปอนด์เลยค่ะถ้านับเรื่องการหางานนะคะ ไม่มีน้องๆคนไหนบ่นกลับมา <laughs> Job opportunity แล้วก็โอกาสเรื่องของการฝึกงานก็จะมีสูงกว่ารับ GED ด้วยวุฒิกศนด้วยการทางการศึกษาเขาก็เปิดกว้างขึ้นค่อนข้าง
ค่ะ
flexible มากขึ้นให้สิทธิ์น้องๆเนี่ยอยู่ต่อเพื่อทำงานในอังกฤษได้สูงสุด 2 ปี
ค่ะก็สวัสดีนะคะ น้องๆและผู้ปกครองนะคะพี่ตุ๋มจาก Dream Abroad นะคะวันนี้พี่ตุ๋มจะมาแนะนำนะคะคอร์สเรียนปริญญาตรีที่ต่างประเทศนะคะประเทศที่จะแนะนำในวันนี้นะคะก็จะมีประเทศอังกฤษไอร์แลนด์แล้วก็ฝรั่งเศสนะคะ หลักสูตรน่าเรียนในมหาวิทยาลัยชั้นนำวันนี้เรามี guest speaker ผู้เชี่ยวชาญมาให้ข้อมูลกับเราก็ขอเชิญพี่แนนแนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ตุ๋มสวัสดีค่ะน้องๆพี่แนนจาก On Campus นะคะก็จากกัดของ Cambridge Education Group ค่ะก็ของ On Campus นะคะก็จะเป็น Pathway Provider นะคะที่ มีหลักสูตรเตรียมความพร้อมเข้าเรียนมหาวิทยาลัยในประเทศอังกฤษไอร์แลนด์แล้วก็ฝรั่งเศสค่ะ
ค่ะก็ขอเริ่มที่ประเทศอังกฤษก่อนเลยนะคะก็อยากให้พี่แนนแนะนำนะคะว่ามีสาขาอะไรที่น่าเรียนแล้วก็มีที่มหาวิทยาลัยไหนบ้างนะคะ
ก็ของ On Campus นะคะเราก็มี partner อยู่หลากหลายมหาวิทยาลัยมากเลยค่ะในประเทศอังกฤษนะคะก็อาจจะขอแบ่งเป็น2กลุ่มด้วยกันนะคะก็จะมีกลุ่มที่เป็นอยู่ในอันดับ top นะคะในประเทศอังกฤษค่ะพี่ตุ่มก็จะเป็นกลุ่ม High Ranking นะคะอันนี้เราก็จะมี partner อยู่หลากหลายเลยนะคะอย่างเช่นมหาวิทยาลัย Loughborough นะคะ Loughborough University ค่ะอันนี้เขาก็ค่อนข้างจะโดดเด่นในเรื่องของ
ค่ะ
Sports ไม่ว่าจะเป็น Sport Science Sport Management นะคะถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยในสาขานี้นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็เมืองนี้ก็อยู่ที่เมืองลับลาค่ะก็ต่อมาก็จะมีมหาวิทยาลัยชื่อ Southampton นะคะหรือว่าSouthampton University นะคะอันนี้ก็ค่อนข้างเด่นค่ะค่อนข้างranking สูงนะคะอันนี้ถ้า World Ranking อยู่อันดับที่ 78 ของโลกเลยนะคะแล้วก็ถ้าในอังกฤษเองเนี่ยก็อยู่ใน
อืม
top 10 นะคะอันนี้
ค่ะ
หลักๆเลยน้องๆจะไปเรียนในสาขาในฝั่งของ IT อะค่ะพี่ ตุ่มก็คือพวก Computer Science นะคะ Software Engineering ค่ะแล้วก็มีที่นี่เขาเด่นเรื่องของ
อืม
Art and Design ด้วยนะคะแล้วก็ Business ด้วยค่ะคือ Southampton เนี่ยอยู่ใน Russell Group ด้วยนะคะที่เป็นกลุ่มมหาวิทยาลัย ranking แล้วก็เป็นกลุ่มมหาวิทยาลัยแบบดั้งเดิมของอังกฤษนะคะอันนี้ก็จริงๆเขาก็จะเด่นเกือบจะทุกสาขาทุกคณะเลยค่ะแต่ว่าหลักๆเนี่ยที่น้องๆเด็กไทยชอบไปเรียนกับเรานะคะก็จะเป็นในกลุ่มของ
อืม
Computer Science ค่ะซึ่งอันเนี้ย มีเก้าอี้จำกัดด้วยนะคะน้องๆที่สนใจเนี่ยต้องอาจจะต้องแข่งขันกันนิดนึง
รีบๆหน่อยใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าก็เป็นมหาลัยที่ชั้นนำนะคะเพราะว่าตัว
ค่ะ
location เนี่ยก็ไม่ไกลจากลอนดอนนะคะอยู่ทางใต้เนาะเซาท์แฮมป์ตันนะคะห่างจากลอนดอนเนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่งเองถ้านั่งรถไฟไป
ได้เลย
อีกที่หนึ่งก็ที่อยู่ในกลุ่ม ranking กับฝั่งของ Business นะคะเราก็จะมี University of Reading ค่ะอันนี้เด็กๆนักเรียนไทยน่าจะคุ้นนะคะส่วนใหญ่น้องๆก็จะไปเรียนฝั่งของFinance
อืม
Banking Accounting อย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะ Finance นะคะค่อนข้างแบบติดอันดับโลกเลยนะคะก็คณะที่น้องๆไปเรียนเนี่ยก็จะเป็นคณะของ Henley Business School นะคะซึ่งอันนี้เป็นแบบค่อนข้างมีชื่อเสียงนะคะติดอันดับโลกก็ส่วนใหญ่น้องๆคนไทยที่ไปเรียนที่สนใจไปเรียนค่อนข้างเยอะตอนนี้ก็จะเป็นพวก Finance นะคะหรือว่ากลุ่มของ FinTech อะค่ะ นะคะที่อยากเรียนพวกที่เป็นแบบพวก Digital Currency ต่างๆนะคะการเงินของโลกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คริปโตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
คริปโตใช่ใช่ค่ะอยู่ในตัวนี้เลยค่ะก็จะเป็นในสาขาชื่อว่า
<chuckles> อืม
FinTech นะคะอันเนี้ย Reading เขาอยู่ในเมืองค่ะพี่ตุ๋มอยู่ในไม่ไกลจากลอนดอนนะคะก็ใช้เวลานั่งรถไฟไปแค่25นาทีเองนะคะเรา
อืม
ถือได้เลยว่าเออเขาก็เหมือนอยู่ในลอนดอนก็ได้นะคะอันเนี้ยก็จะเป็นอีกมหาวิทยาลัย
ค่ะอืม
ranking หนึ่งนะคะที่อันดับค่อนข้างสูงนะคะในอังกฤษแล้วก็จะมีทีนี้จะขยับมาตรงกลางนิดนึงนะคะก็ ranking ค่อนข้างดีนะคะก็เป็นAston University นะคะอันนี้จะอยู่ที่เมืองเบอร์มิงแฮมนะคะ
อืม เบอร์มิงแฮมนะคะอืม
ใช่ค่ะ ranking เขาก็จะอยู่ที่ประมาณ 20-21 ประมาณเนี้ยนะคะของทุกปีค่ะก็อันนี้น้องๆก็ไปเรียน Computer Science เหมือนกันค่ะแล้วก็โดยเฉพาะที่ Aston University เนี่ยเราจะมีหลักสูตรInternational Year One นะคะที่เรียนแบบ3ปีจบอะค่ะเทียบเท่า จำนวนปีปริญญาตรีอังกฤษของปกติอะนะคะก็เด็กๆก็จะไปเรียน Computer Science กันค่อนข้างเยอะค่ะที่นี่ก็ค่อนข้างเด่นนะคะเพราะว่าเรียน3ปีจบได้นะคะแล้วก็ จะมีสาขาอื่นอย่างเช่น Business อย่างเงี้ยค่ะ Business Management พวก Marketing International Business อย่างเงี้ยนะคะหรือว่าจะเป็นพวกฝั่งของ Engineering ค่ะที่ก็มีไปเรียนค่อนข้างเยอะค่ะก็จะเป็นMechatronics นะคะแล้วก็พวก Mechanical Engineering Computing พวกเนี้ยนะคะแล้วก็ Electrical Electronic อันนี้ก็มีเรียนเยอะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของที่เป็น
อ๋อ
ranking ค่อนข้างสูงแต่ว่าพวก ranking สูงอะค่ะพี่ตุ๋มมันก็จะมีเรื่องของ
อืม
budget เข้ามาด้วยนะคะเพราะว่าเหมือนมหาลัย
ค่ะ
top ในไทยอะนะคะอย่างจุฬาธรรมศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะก็
<chuckles> อืม
ด้วยความที่ ranking ค่อนข้างดีนะคะเป็นมหาลัยชื่อดังค่าเรียนก็จะสูงหน่อยแต่ว่าเราก็จะมีทุนให้ทีนี้ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะถ้าน้องๆรู้สึกว่า ไม่จำเป็นต้องเอาแบบ ranking สูงก็ได้นะคะขอแค่แบบการเรียนการสอนมีคุณภาพนะคะแล้วก็อยู่ในใจกลางเมืองอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีเมืองอื่นๆที่ค่าเรียนไม่แพงแล้วก็ค่าครองชีพก็ไม่สูงด้วยอย่างในฝั่งนี้ก็จะมีกลุ่มของอย่างเช่น University of Sunderland อันนี้ก็จะอยู่ห่างจากเมืองนิวคาสเซิลจะอยู่ข้างบนนะคะคือเราจะนั่งรถไฟไปเมืองนิวคาสเซิลเนี่ยห่างกันแค่ครึ่งชั่วโมงเองขึ้นไปก็จะ
ถือว่าใกล้เมืองใหญ่ค่ะ
ใช่ค่ะจากนิวคาสเซิลขึ้นไปก็จะเป็นฝั่งกลุ่มของแบบพวกสกอตแลนด์อย่างเงี้ยนะคะเฮาต่างๆ
ค่ะ
University of Sunderland เขาจะเด่นพูดได้ว่าเป็นเบอร์หนึ่งในอังกฤษเลยก็คือเรื่องของPharmaceutical Cosmetic Science นะคะที่แบบทำแบบเครื่องสำอาง
อ่าค่ะสาขานี้น่าสนใจค่ะ
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
น้องๆก็จะต้องแบบเด่นในเรื่องของเคมีนิดหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นแบบ Foundation วิชาหลักรองลงมาเขาก็จะมีในสาขาที่เป็นฝั่งของพวก
อืม
Business Management แล้วก็ Tourism Management นะคะใครอยากเรียนพวกการโรงแรมการบินอย่างเงี้ยนะคะของที่ซันเดอร์แลนด์เนี่ยจะมีเปิดค่อนข้างเยอะค่ะมีค่อนข้างหลากหลายกว่ามหาวิทยาลัยอื่นถ้าลองลงมาก็จะเป็นฝั่งของ media นะคะที่เขาจะค่อนข้างเด่นเลยก็คือพวก film study นะคะแล้วก็พวก Photography and Video อย่างเงี้ยนะคะหรือว่าที่เป็นแบบเขียน Creative Writing เป็นเรียนไปเพื่อเป็นนักเขียนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็จะจัดอยู่ในกลุ่มของ
ค่ะ
Media ด้วยเหมือนกันนะคะ
อ่าค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะซันเดอร์แลนด์เขาก็จะเด่นหลักๆอันนี้นะคะหรือ Nursing ก็ได้ค่ะใครอยากเรียน Nursing นะคะที่นี่ก็ค่อนข้างเด่นอันเนี้ยค่าเรียนเขาก็จะอยู่ที่แบบ
อื ม
basic เลยค่ะตอนนี้ค่าเรียนที่อังกฤษอะค่ะถ้าโดยเฉลี่ยนะคะถ้ายังไม่หักทุนนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ17,000อย่างเงี้ยนะคะอันนี้ตีกลมๆเลยเนาะเขาอาจจะ16,000กว่าอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ17,000ปอนด์ต่อปี
ค่ะอืม อ่า
นะคะอย่างของ
ค่ะ
ซันเดอร์แลนด์อย่างเงี้ยค่ะค่ะ University of Sunderland อันเนี้ยค่าเรียนก็อยู่ประมาณ17,000อย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก่อนทุนนะคะ
อืม
ค่าครองชีพเมืองเนี้ยก็ค่อนข้างต่ำค่ะเมืองที่อยู่ตอนบนของอังกฤษนะคะเราจะเรียกว่า UK North นะคะอย่างของ Sunderland ก็คือ UK North ค่ะค่าหอพักก็คือ ไม่สูงด้วยนะคะอย่างถ้าเราอยู่เมืองอื่นเนี่ยหอพักก็อาจจะ180ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือว่า200ปอนด์หรือขึ้นไปจากนั้นถ้าในลอนดอนเนี่ยอาจจะ200-300ถึง400เลยอย่างเงี้ยนะคะต่อสัปดาห์
อืม ค่ะ แรงมาก
แต่ว่า ใช่แต่ว่าถ้าอย่างของซันเดอร์แลนด์อย่างเงี้ยค่ะที่พักเขาจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ160นะคะ160ปอนด์อย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็ไม่สูงค่ะอันนี้จะเป็นหอพักที่เป็นของมหาลัยนะคะเป็นหอในอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือมีเรื่องของความปลอดภัยต่างๆนะคะแล้วก็สะดวกในการแบบเดินทางไปเรียนเนาะเพราะว่า หอพักก็ไม่ไกลจากตึกเรียนอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีซันเดอร์แลนด์แล้วก็จะมีอย่าง University of Hull นะคะอันนี้ก็จะอยู่ข้างล่างของซันเดอร์แลนด์อยู่ไม่ไกลจากเมืองยอร์กนะคะหรือว่าคิงสตันแล้วก็แบรดฟอร์ดอย่างเงี้ยนะคะถ้าจะเข้าไปในลอนดอนเนี่ยใช้เวลานั่งรถไฟประมาณ2ชั่วโมงครึ่งถ้าของเขาเนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องของ
อืม อืม
Business and Law นะคะใครอยากที่จะเรียนด้านฝั่งของ Business อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรียน law ด้วยนะคะเดี๋ยวนี้ก็คือการทำธุรกิจต่างๆเนี่ยก็จะต้องมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวด้วยนะคะที่นี่เขาก็จะสอนคู่กันเลยค่ะซึ่งของ University of Hull อะค่ะเขาก็จะเป็นมหาลัยแรกๆเลยที่เปิดสอนในฝั่งของBusiness นะคะซึ่งถือว่าเป็นมหาลัยที่สอนแบบ
อืม
authentic business นะคะในของอังกฤษอันนี้เมืองนี้ก็ไม่ได้ห่างจาก ซันเดอร์แลนด์เท่าไหร่นะคะใช้เวลาก็ประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะคะแล้วก็ถ้าจะไปลอนดอนเนี่ยก็คือนั่งรถไฟลงมาทางใต้
อืม
ก็ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงครึ่งก็ของ
อืม
เฮานะคะเมืองนี้ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่ค่าครองชีพไม่แพงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองที่ค่าครองชีพต่ำที่สุดในอังกฤษหอพักก็คือมีเริ่มต้นอันนี้อาจจะถูกกว่าซันเดอร์แลนด์ด้วยซ้ำนะคะหอพักเนี่ยเริ่มต้นก็คือประมาณแบบ130ปอนด์อย่างนี้เลยค่ะต่อสัปดาห์นะคะค่าเรียนก็จะอยู่ที่ประมาณ
อืม ราคาดีมากค่ะ
16,000 ใช่ค่ะ16,000เหมือนกันเป็นมหาวิทยาลัยที่การศึกษามีคุณภาพอยู่แล้วนะคะเพราะว่าถือว่าถ้าในอังกฤษเนี่ยตัวอันดับเขาก็ค่อนข้างสูงนะคะก็คือยังอยู่ใน
<laughs> ค่ะ
top 40นะคะยังอยู่ใน 40ซึ่ง
อ่า อ่าฮะ
ในอังกฤษมหาวิทยาลัยก็เป็นร้อยๆเลยก็ถือว่ายังค่อนข้างสูงค่ะแล้วก็มีนักเรียนไทยไปเรียนอาจจะเป็นเมืองที่อยู่ข้างบนแต่ว่านักเรียนไทยก็มีไปเรียนเยอะที่ถ้าใครสนใจเรียนพวก
อืม
business แล้วก็อาจจะอยากได้ของเรื่องของทุนการศึกษา support ค่าเรียนไม่แพงค่าครองชีพไม่แพงก็แนะนำนะคะสองเมืองนี้แล้วก็จะมีUniversity of Central Lancashire นะคะต่อมาอันนี้เหมาะสำหรับน้องๆที่อยากจะเรียนเข้าหมอนะคะเรียนหลักสูตรแบบ MBBS อย่างเงี้ยนะคะ
อื มค่ะ
ก็เราจะเมืองนี้จะอยู่ที่เมืองเพรสตันซึ่งจะอยู่ตอนบนข้างบนของแมนเชสเตอร์นะคะจะเป็นฝั่งซ้ายของอังกฤษนะคะตอนบนก็อันเนี้ยถ้าจะไปแมนเชสเตอร์เนี่ยนั่งรถไฟไปแค่40นาทีถ้าจะไปลิเวอร์พูลก็ลงไปข้างล่างอีกนิดนึงนะคะใช้เวลานั่งรถไฟไปประมาณก็ไม่เกินชั่วโมงน้องๆมีมาเรียนเยอะค่ะพี่ตู่ที่อยากเรียนแบบเป็นหมอนะคะ
อ่าฮะ อ๋อค่ะ อืม
ก็ทุกปีก็จะมีนะคะมีนักเรียนที่
หลักสูตรกี่ปีคะของที่นี่
ของ University of Central Lancashire หรือเราเรียกสั้นๆว่า UCLan นะคะชื่อย่อนะคะ
ค่ะ
ที่เนี่ยเขาจะเป็นหลักสูตร MBBS 5 ปี น้องๆต้องมาเรียน Foundation กับเราก่อนอย่างเงี้ยค่ะใช้เวลา 9 เดือนก็รวมแล้วก็ประมาณ 6 ปีนะคะตีกลม
ปีก็6 ปีเนาะค่ะอ่า
ใช่ ใช่ค่ะ ก็อันเนี้ยจะเรียนเป็น MBBS หรือว่าใครจะเรียนที่เป็น Bio Vet ก็ได้ค่ะที่เป็นแบบพวกสัตวแพทย์นะคะหรือจะเป็น Dentistry ก็ได้ค่ะที่เป็นแบบทันตแพทย์อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
เราก็จะมีสองหลักสูตรด้วยกันค่ะเรียนเป็น Medicine Pathway เข้า MBBS หรือว่าจะเป็น Life Science Pathway ก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าเป็น Life Science Pathway เนี่ยจะเรียนแบบ
อืม
อีก6ปีอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับการเตรียมตัวของน้องๆการสัมภาษณ์เราจะมีสัมภาษณ์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกปีเราก็จะมีนักเรียนไปเรียนนะคะก็อันนี้เรามี partner นอกจากที่UCLan เองอะค่ะเรามี partner ที่ประเทศอื่นๆด้วยนะคะที่นักเรียนเขาสามารถ เลือกไปเรียน MBBS กับ partner ของเราอย่างเช่นที่ไอร์แลนด์ RCSI ที่ดับลินอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็มีไปเรียนเยอะเพราะว่า seat ที่ให้เรียนหมออะค่ะค่อนข้างจะเยอะกว่าในอังกฤษ
ได้เลยโอ้โหข้อมูลแบบครบมากค่ะ
อีก ค่ะมีหลายที่เลย ใช่ใช่ค่ะอันนี้
ค่ะก็ค่ะอยากถามเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าเอ้ยอย่างแบบเออชีวิตความเป็นอยู่เนาะในอังกฤษอะไรเงี้ยค่ะการเรียนการสอนนะคะแล้วก็พวกแบบการทำงานพิเศษอะไรเงี้ยน้องจะมีเวลาทำไหมเอ่ย
ค่ะ ทำได้ค่ะก็เรียนหนักแน่นอนค่ะอันนี้
อืม <laughs>
<laughs> ต้องบอกไว้ก่อนว่าเรียนหนักนะคะแต่ว่า
อืม
หลักๆก็คือที่น้องๆเขาไปทำงานเพราะว่าเขาก็อยากได้ประสบการณ์เพิ่มเติมอะค่ะถึงแม้ว่าเราปกติถ้าด้วยวีซ่านักเรียนนะคะเราจะสามารถทำงานได้สูงสุดถึง20ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะก็ให้น้องเขาแบ่งเองค่ะว่าจะทำแบบจันทร์ถึงศุกร์อย่างเงี้ยนะคะหรือว่าจะเก็บไปทำเสาร์อาทิตย์
ค่ะ ค่ะ อืม ทำ เสาร์อาทิตย์อย่างเดียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็เป็นไปได้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่เพราะว่าเอาเวลาแบบจันทร์ถึงศุกร์ก็ไปเรียนเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ส่วนใหญ่น้องๆมีงานทำค่ะยิ่งถ้าอยู่เมืองแบบหลักๆนะคะก็อย่างนี้เมื่อกี้เรามีอีกที่หนึ่งที่เราไม่ได้พูดถึงก็คืออย่างลอนดอนอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีมหาลัยลอนดอนเซาท์แบงก์ยูนิเวอร์ซิตี้นะคะอันนี้ก็
อืม อ่าค่ะค่ะ
น้องน้องนักเรียนไทยก็หลายคนไปเรียนนะคะเพราะว่าด้วยความที่อยู่ในเมืองอาจจะหางานได้หลากหลายมากกว่านะคะ
อ่า
ที่อื่นก็หางานได้ค่ะแต่ความหลากหลายเนี่ยในตัวเมืองใหญ่ๆก็จะมีเยอะกว่าอยู่แล้ว
อืม อื
ค่ะก็อันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการหางานนะคะไม่มีน้องๆคนไหนบ่นกลับมา
ม อ่าส่วนใหญ่ก็มีทำกันบ้างนะคะแล้วแต่มากน้อยก็แล้วแต่แบบการ manage ของแต่ละคนเนาะ
นะคะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะทำเพื่อแบบเอาประสบการณ์อย่างเงี้ยนะคะเพื่อ connection ต่างๆในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่าอยากให้พี่แนนเพิ่มของลอนดอนเซาท์แบงค์ให้นิดนึงเมื่อกี้ที่
ค่ะค่ะ
หลงลืมไปอันนึงนะคะก็คือสาขาของลอนดอนเซาท์แบงค์นี่น้องๆเรียนอะไรกันบ้างเอ่ย
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ถ้าลอนดอนเซาท์แบงก์หลักๆ ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะมาเรียน Business นะคะ
อืม
ก็ด้วยความที่มันอยู่ในลอนดอนด้วยอะค่ะ
อืม
เรื่องของjob opportunity แล้วก็โอกาสเรื่องของการฝึกงานอย่างเงี้ยนะคะ internship ก็จะมีสูงกว่า ก็เราก็จะมีสาขาอื่นที่เปิดด้วยนะคะอย่างของLife Science อย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แล้วก็มีของ Engineering ด้วยค่ะที่นักเรียนเขาก็มาเรียนเยอะนะคะพวก Computer Science ก็มีนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับต้องบอกว่าเรียนในลอนดอนเนี่ยค่าครองชีพก็จะค่อนข้างสูงอยู่แล้วแต่ว่าของมหาลัยลอนดอนเซาท์แบงก์เราอะค่ะค่าเรียนเราไม่ได้สูงเลยเพราะว่าเราก็พยจะเหมือนเอาตัวค่าเรียนนะคะช่วยเป็น support ค่าใช้จ่าย balance ค่าใช้จ่ายให้นักเรียนของเราอะนะคะก็ค่าเรียนก็จะอยู่ที่ประมาณ16,000อย่างนี้ค่ะคือเท่ากับเมืองที่อยู่แบบนอกเมืองเลยเมืองแบบตอนบนๆแล้วก็ยังมีทุนให้ด้วยค่ะทุนของเราก็จะมีให้ค่อนข้างสูงนะคะอันตอนนี้ทางของ
อ๋อค่ะ
On Campus เนี่ยมีทุนให้สูงสุดก็คืออยู่ที่5,000ปอนด์นะคะอันนี้ก็อยู่ที่คุณสมบัติของนักเรียนค่ะว่าถ้าได้เกรดดีก็อาจจะได้สูงสุดถึง5,000ปอนด์เลยในฝั่งของเราเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวเกรดนะคะแต่ว่าของมหาวิทยาลัยเขาก็มีทุนให้ค่ะพี่ตุ่มก็อยู่ที่ว่าเรียนอยู่เมืองไหนก็ถ้าตอนนี้ทุนที่ให้สูงสุดก็คือ
อืมอืม ค่ะ อ่า
University of Sunderland นะคะ
อ่า
ก็เขาก็จะมีทุนให้นักเรียนไทยอะค่ะทุกปีนะคะอยู่ที่5,000ปอนด์อย่างเมื่อกี้เราพูดถึงค่าเรียนจะอยู่ที่ประมาณ16,000กว่าใช่ไหมคะก็ไม่เกินตีกลมๆว่า17,000อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ทุกคนจะได้ ทุน5,000เต็มแม็กเลยค่ะและได้ทุกปีจนจบด้วยอันนี้สำหรับปตรีนะคะ
อ๋อ โอ นะคะ
ปโทก็ได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าปโทที่อังกฤษเรียนปีเดียวอย่างเงี้ยนะคะก็
อ๋อ
ลดแล้วเนี่ยก็เหลือแค่ประมาณ12,000ปอนด์นะคะหลังจากหักทุน
อืมอืม
ก็แทบจะ 12,000ปอนด์ทุกปีถ้าได้ของทาง on campus ไปด้วยนะคะรวมแล้วทุนก็คือ20,000ปอนด์เลยค่ะถ้านับแบบ
อ๋อ อ่า
รวมรวม
คือให้ทุกปีเลยใช่ไหมคะ
ให้ทุกปีใช่ใช่ค่ะของลอนดอนเซาท์แบงก์ก็มีจะมีให้อยู่ที่สูงสุด5,000ปอนด์เหมือนกันค่ะแต่ว่าเขาจะให้แค่ปีเดียวนะคะก็คือปีถัดไปหลังจากที่จบ
เยี่ยมเลย อ่า
on campus ไปนะคะแล้วก็อยู่อื่นๆก็จะมีเรื่อยๆนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นแบบการันตี
ได้
ทุนที่จบจากของหลักสูตรของ on campus แล้วก็ไปต่ออย่างเงี้ยค่ะนักเรียนเนี่ยเขาก็อาจจะไปสมัครในหน้าเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยได้นะคะก็จะเป็นส่วนใหญ่ทุกมหาวิทยาลัยจะมีทุนที่เป็นnationality
อืม
scholarship ให้อยู่แล้วค่ะอย่างเป็นนักเรียนจากไทยแลนด์จะได้ทุนเท่าไหร่จากเมียนมามาเลเซียได้เท่าไหร่อันเนี้ยก็เข้าไปสมัครได้เปิด
อืม ปีแรกก็คือจะเป็นปี Foundation ก็จะมีทุนของทาง On Campus ใช่ไหมคะหรือว่าเป็นปีหนึ่งเนาะและหลังจากนั้นก็คือน้องๆก็สามารถแบบทำเกรดแล้วก็สมัครตรงกับทางมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะหลักสูตรเราก็จะมีหลักสูตรที่เป็น Foundation นะคะอันเนี้ยก็แบบน้องๆที่จบม
ค่ะ
.5 ก็สมัครได้นะคะจบม .5 จบGED
อืม
อย่างเงี้ยนะคะตอนนี้เราก็มี
อืม
รับเพิ่มเติมอย่าง
รับ GED ด้วยใช่ไหมคะ
รับ GED ด้วยค่ะก็มีในส่วนของวุฒิกศนด้วยนะคะ
ค่ะ ห้องกศนก็ได้เหรอคะโหเยี่ยมเลย
ตอนนี้ก็ใช่ค่ะก็สมัครได้ในบางมหาวิทยาลัยค่ะแต่ว่าน้องๆอาจจะต้องเตรียมเอกสารให้รัดกุมนิดนึงนะคะเดี๋ยวไปซี่เหลือเดี๋ยวทางพี่นันช่วย
อืม ค่ะ อ่า
คุยให้กับทางมหาวิทยาลัยนะคะเพราะว่าตอนนี้เราก็ทางอังกฤษเขาก็เริ่มเปิดกว้างมากขึ้นนะคะก็โอกาสทางการศึกษาเขาก็เปิดกว้างขึ้นค่อนข้าง
ค่ะ อ๋อ
flexible มากขึ้นนะคะอีกหลักสูตรหนึ่งก็จะเป็นหลักสูตร International Year One ก็จะเหมาะกับน้องๆที่จบม .6 แล้ว อย่าง Foundation เนี่ยเรารับอายุ 17 นะคะ บางคนอาจจะยังไม่ได้จบม .6 หรือ น้องๆ GED อาจจะอายุน้อยอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเข้าเรียน Foundation ได้ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็น Inter Year One เนี่ยเรารับจบม
อืม
.6 นะคะ คือก็ต้องอายุ 18 ถึงจะเข้าเรียนได้
อืม
แต่ว่าตัวเนี้ยก็จะ เรียนสั้นนิดนึงนะคะ เพราะว่า Inter Year One เนี่ยจะเทียบเท่าปีหนึ่งของที่ประเทศอังกฤษเลยนะคะ เราก็จะเรียนแค่ 3 ปีนะคะทั้งหมดนะคะแต่ว่า Foundation เนี่ยเรียน
อื ม
9 เดือน บวกมหาวิทยาลัยอีก 3 ปีนะคะ รวมๆแล้วก็ประมาณ 4 ปี
ก็จะเป็น 4 ปีนะคะอ๋อ
ใช่ ค่ะ
โอเค
แล้วก็จะมีหลักสูตร
ค่ะ
Pre-Master อีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเหมาะกับน้องๆที่อยากจะเรียนปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษ แต่ว่าอาจจะเรียนมาไม่ตรงสายอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเกรดเราอาจจะไม่ได้ถึงเกณฑ์ที่มหาวิทยาลัยในอังกฤษเขากำหนดเนี่ยค่ะ อันนี้ก็มาเรียนหลักสูตร Pre-Master ก่อน ก็คือมาเรียนปรับตัวก่อน เรียน skill ต่างๆ เตรียมความพร้อมก่อน มาปรับภาษา ปรับ academic อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อย เรียนต่อในสาขานั้นที่เราสนใจอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆนะคะสำหรับปริญญาตรีหรือโทที่ประเทศอังกฤษนะคะ
Dream Abroad เรียนต่อต่างประเทศ ใครใครก็ไปได้